เจริญสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละสามครั้ง ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไป สามประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สามประการคือ ชาวร้านตลาดในกรณีนี้ ย่อมจัด ย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ย่อมจัด ย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน ย่อมจัด ย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไป นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้น สามประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สามประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเช้า ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลากลางวัน ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไป